มีคำนามต่อท้ายนะคะ son เป็นคำนามต่อท้าย เราก็ต้องหา possessive adjective มาแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ อะไรเป็น possessive adjective ได้คะลูก hers นี่เป็น possessive pronoun her เฉยๆเป็น possessive adjective him เป็นอะไรคะ ใครบอกครูได้ him เป็น
Him เป็นเขา
him เป็นกรรมนะคะ เป็น object pronoun we เป็นประธาน เป็น subject pronoun เพราะฉะนั้นตอบได้ตัวเดียวคือแค่ her ค่ะ นักเรียนจำเจ็ดช่องมหัศจรรย์ครูได้ไหม ใครจำได้อ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ดูก่อนนะคะอ่ะ I เป็น subject you นะคะ ช่องนี้เป็น subject นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูอีกทีหนึ่งใครใครยังจำเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ Progress Test เป็นการทวนเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆอ่ะเริ่มช่องแรกค่ะ subject pronoun มีเจ็ดตัวมีอะไรบ้างคะ ตอบเลยค่ะลูก อะไรบ้างคะ I ค่ะลูก มีอะไรอีก มีอะไรอีก
เอ่อ You
You ถูกต้องค่ะ มีเจ็ดตัวลูก ตารางเจ็ดช่องมหัศจรรย์ของครูให้จำไว้แบบนี้นะคะ
อ๋อ
We
I you we
We We they
We they
they แล้วอะไรต่อคะ
She They
He
he she แล้วก็ it ถูกต้องค่ะ
He
อันนี้เป็น subject
ครูปาครับขอขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ
ครับ เป็น subject pronoun อะไรเป็น object ของกรรม อะไรเป็น object ของ I คะลูก object แปลว่ากรรม เมื่อเราถูกกระทำ I จะเปลี่ยนเป็น
Me
ถูกต้องค่ะ me you ล่ะคะ you ใช้ you เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ we เปลี่ยนเป็นอะไรคะ we เปลี่ยนเป็น
เอ่อ
us ค่ะ
เอา
they เปลี่ยนเป็นอะไรคะ they จากประธานเป็นกรรมคือ them ถูกต้องค่ะ them นะคะ he เปลี่ยนเป็นอะไรคะกรรม กรรมของ he เมื่อกี้ค่ะ him ถูกต้องค่ะ กรรมของ she คือ her กรรมของ it คือ it นักเรียนมีสองตัวนะคะ มีสองตัวที่จะรูปเดิมก็คือ you กับ it นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ subject object ต่อมาการแสดงความเป็นเจ้าของแบบมีคำนามต่อท้ายค่ะ เราเรียกว่า possessive adjective นะคะนะคะ possessive adjective อ่ะของฉัน my สมมุติคุณครูมีคำว่า bag ให้ค่ะ กระเป๋าของฉัน my bag กระเป๋าของคุณ your bag กระเป๋าของพวกเรา our bag กระเป๋าของเขา their bag กระเป๋าของเขา his bag กระเป๋าของหล่อน her bag กระเป๋าของมัน its bag เราต้องการจะกล่าวครั้งที่สองว่า my bag ครั้งที่สองจะเหลือแค่คำว่าอะไรคะ ใครจำได้ possessive pronoun แล้ว เมื่อกี้ possessive adjective possessive pronoun เหลือแค่คำว่า my เฉยค่ะ จาก my bag เหลือแค่คำว่า my your bag เหลือแค่คำว่า yours Our bag เหลือแค่คำว่า
Our.
Ours. Their bag เหลือแค่คำว่า
Theirs.
His bag เหลือแค่คำว่า his ไม่ต้อง double s นะคะ
His.
Her bag เหลือแค่คำว่า hers.
Her.
Its bag เหลือแค่คำว่า its นะคะ นักเรียน เจ็ด ช่องนี้นะคะจำไว้ถ้ามีคำนามต่อท้ายมันจะเป็นในรูปนี้นะคะเด็กๆ แต่ถ้าเรากล่าวครั้งที่สองหรือไม่มีคำนามต่อท้ายจะเป็นช่องนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปทำแบบทดสอบกัน Boy The boys have to wash all plates after eating. เขาจะต้องไปล้างจานของพวกเขาเองค่ะนักเรียน
Their.
อ่า their plate เป็นคำนาม
Their.
มีคำนามต่อท้ายเราก็ใช้คำว่า their นะคะ หลายคนนะคะ ต่อมาค่ะ we our we always keep cash in our small wallet. ประธานเป็น we ค่ะ
Our.
ใช้อะไรคะลูก cash แปลว่าเงินสด
Our.
อ่า our ธรรมดานะคะ อันนี้ our แบบว่าไม่มีคำนามต่อท้าย ในเมื่อ cash เงินสดเป็นคำนาม เราก็ต้องใช้ our แบบนี้นะลูกนะ ต่อมาค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ I have a puppy. Kennel kennel แปลว่า บ้านหมาลูกบ้าน เคยเห็นไหมคะ บ้านหมา นะคะ It is red เป็นของ puppy ตัวเดียว ใช้อะไรดีลูก his ไม่ได้นะ ผู้ชาย Their แปลว่าของพวกเขา
It's It's
ถูกต้องค่ะ Its kennel is red ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ The cat is playing with litter of kittens. The cat is playing with litter of kitten.
It.
แมว อ่า is แบบไหนลูก ของมัน ของมันค่ะลูก
It. B ข้อ B
อ่า is แบบข้อ
B.
B it อันนี้เป็นกรรมนะคะ เป็นประธานก็ได้นะคะ its อันนี้เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของทั้งสองข้อเลยทั้ง C และ D อ่ะ ข้อ เจ็ด ค่ะ I broke Judy mirror. ฉันทำกระจกของเอ่อ Judy แตก Is angry with เราเติม สอง อันค่ะ ตรงนี้ตำแหน่งของเขาคือ subject ค่ะ ตำแหน่งหลัง with จำไว้เป็นตำแหน่งของ object ข้อไหนเป็น subject กับ object คะ ข้อไหนเป็น subject กับ object I เป็น subject ใช้ไม่ได้ข้อนี้ผิดแน่นอน ดูตัวหลังก่อนนะคะ me เป็น subject ถูกแอบ me เป็น object อ่ะข้อนี้ถูก เดี๋ยวเรามาเลือกกัน ข้อข้อ C my เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นผิดค่ะ ข้อ D อ่ะ me ถูก เพราะฉะนั้นเหลือ B กับ D แต่ว่า Judy เป็นผู้หญิงลูก Judy เป็นผู้หญิงใช้ he ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อ B นะคะ she กับ me ค่ะ อ่าทันไหมคะ
B.
เด็กๆ ทันไหมคะ Noah and his sibling sibling แปลว่าพี่น้องค่ะลูก อย่างมีน่ากับโดนัทอย่างเงี้ยเป็น sibling กันนะคะ Like ice cream are eating some ice cream right now เพราะฉะนั้นอะไรดีคะ Noah and his sibling like ice cream ทั้งของพี่น้องชอบ
D.
อ่าเก่งมากค่ะ
D.
เพราะตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของ subject อะไรเป็น subject ได้ตัวเดียวคือ สองตัวนะ แต่ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรา เราจะใช้ we ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอบข้อ B ได้เพียงข้อเดียวนะคะ